อำเภอฮอดเปิดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ครับ ตลาดถนนคนเดินเมืองฮอด ถนนคนเดินแห่งใหม่ใจกลางเมืองฮอด มาแอ่วเมืองฮอดทุกคนต้องมาชมมาชิมมาช็อป สินค้าอาหารพื้นเมือง สินค้าโอท็อปท้องถิ่น ที่โครงการเดอะธนามาร์เก็ตถนนเจียงใหม่ฮอด อำเภอฮอดจังหวัดเจียงใหม่ครับ นายธนินทร์ ล้อมบนวงครับ ผู้บริหารโครงการเดอะธนามาร์เก็ตได้เปิดตลาดถนนคนเดินเพื่อเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองฮอด ซึ่งเป็นถนนคนเดินแห่งใหม่ใจกลางเมืองฮอด แลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาชมสินค้าพื้นเมือง สินค้าโอท็อปท้องถิ่น ที่เดียวครบจบทุกความต้องการครับ ช้อปปิ้ง อาหารการแสดง และก็กิจกรรมแหมเพียบเลยครับ ที่ถนนคนเดินแห่งใหม่ บนพื้นที่สามไร่คือเป็นแหล่งช็อปสินค้า ศูนย์รวมอาหารที่อร่อยถูกปาก ฟังดนตรีเพราะๆ พร้อมมีกิจกรรมดีๆมากมาย ให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกกับบรรยากาศสบายๆ สไตล์แคมปิ้งแห่งเดียวในอำเภอฮอด ซึ่งเป็นเปิดถนนคนเดินแห่งใหม่นะครับ เพื่อขับเคลื่อนพื้นที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ สร้างสรรค์เพิ่มช่องทางการจัดแสดงและก็จำหน่ายอาหารพื้นเมือง สินค้าหัตถกรรม ให้กับประชาชนและก็ผู้ประกอบการฮอด เชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าชุมชนโดยไม่ต้องขนของไปขายที่อื่น เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยให้การบริโภคครับ นายธนินทร์ล้อมบุญวงศ์ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงโครงการได้เล่าให้ฟังว่า เดิมทีเนี่ยตั้งใจจะทำเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองฮอด โดยได้ลงทุนสร้างไปหลายหลายล้านบาทนะครับสำหรับการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆซึ่งเป็นตลาดถนนคนเดินสำหรับประชาชนและก็คนในเมืองฮอด ที่สามารถเข้าถึงได้มีโอกาสมาค้าขายสินค้าต่างๆ ซึ่งช่วงนี้ก็เปิดให้ขายฟรีบ่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อชุมชนชาวบ้านจะได้มีพื้นที่ขาย เป็นแหล่งศูนย์รวมของอาหารสินค้าพื้นเมือง เปิดโอกาสให้เด็กและก็เยาวชนมีพื้นที่ในการแสดงออกทางสังคม เช่นการแสดงฟ้อนขันดอกฟ้อนสาวไหมฟ้อนปั่นปอน รวมถึงกิจกรรมต่างๆครับ การแสดงดนตรีเปิดหมวก รวมไปถึงเปิดโอกาสให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนครับสามารถร่วมกิจกรรมต่างๆได้ ซึ่งในอนาคตจะปล่อยเช่าและขายสินค้าในราคาถูกเพื่อชาวเมืองฮอด นอกจากนี้ก็ยังมี New The Thana Relax Zone ครับ พร้อมดนตรีสด เพราะๆนะฮะ ดนตรีสด อาหารอร่อยอร่อยเครื่องดื่มมากมายครับ ในบรรยากาศสไตล์แคมปิ้งสุดชิล ซึ่งถนนคนเดินฮอด The Thana Market จะเปิดกู้วันเสาร์ตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสี่ทุ่มครับ มีที่จอดรถไว้บริการเยอะแยะมากมายเลยครับ